สวัสดีค่ะ พิญญาค่ะ เดี๋ยววันนี้จะนำเสนอ Honey Berry Soda นะคะ อีกหนึ่งเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อน เหมาะสำหรับคุณหนูๆนะคะ อย่างแรกเลย น้ำผึ้งแท้ สอง เบอร์รี่ เนื้อแล้วก็น้ำ แล้วก็สาม โซดาค่ะ แต่วันนี้มีพิเศษคือเรานำเอาเนื้อของเบอร์รี่มาใส่เป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อย่างแรกเราจะนำเอาน้ำเบอร์รี่นะคะ ใส่ลงไปในภาชนะของน้องๆ แล้วก็ตามมาด้วย น้ำผึ้งค่ะ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะคะ ถือว่าเป็นความหวานทางธรรมชาติที่ดี ส่วนผสมคนให้เข้ากันนะคะ ระหว่างน้ำเบอร์รี่ แล้วก็น้ำผึ้ง เสร็จแล้วเรานำเอาก้อนน้ำแข็งที่มีเนื้อของเบอร์รี่ ใส่ลงไป ก็จะมีส่วนผสมของเนื้อเบอร์รี่ที่อยู่ในก้อนน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้ แล้วก็ตามมาด้วยโซดา เสร็จแล้วนะคะ Honey Berry Soda เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มของคุณหนูๆ หรือท่านไหนที่ชอบเครื่องดื่มดับกระหายคลายร้อนเสริมวิตามิน เครื่องดื่มนี้ขออนุญาตแนะนำทำดื่มเพื่อสุขภาพกันค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าดื่มแล้วชอบสามารถนำไปประกอบอาชีพในการขายได้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ